ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด็ดหวยซองเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง เจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้า ครับส่วนเลขล่างก็ออก ห้าเก้า นะครับ ครับเลขหวยซองเงินล้านงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่เลขวิ่งนะพี่น้อง เสียดายนะพี่น้องเนาะจับคู่บอกเขา นี่ครับ วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเลขเด็ดหวยซองเงินล้าน บนล่างวิ่งโลดสามกับหกเน้นที่สามพี่น้อง สามบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาหก นะครับแต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้อง หนึ่งหกสองหก เจ็ดหกเก้าหก ออกหกห้า นะครับถือว่าเลขวิ่งยังบ่หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับนะพี่น้องเนาะ ครับเลขเด็ดหวยซองเงินล้าน ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง วันที่สิบหก ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับเลขเด็ดหวยซองเงินล้าน ครับหนึ่งกับสี่ได้พี่น้องเด้อ เลขวิ่งนี่พี่น้องเด้อพอแต้มเน้นเลขสายวิ่งสายหลุดพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นเก่งอยู่ แต่ว่าจับคู่ หลุดนะครับ แล้วเลขสูตรนี้โอเลขอันนี้เคยมานำกันพร้อมนะครับ วันนี้ก็ระวังไว้ได้อพี่น้องเด้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ครับเพิ่นจับคู่มาให้ได้พี่น้องเด้อมี ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสี่ตัวสี่หางคือเก่าพี่น้อง ครับส่วนหลักสี่พี่น้อง ศูนย์สี่ สองสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่นะครับ ครับนี่คือตัวเน้นเพิ่นพี่น้อง ครับระวังหนึ่งสี่สี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ วันนี้เลขสามตัวเพิ่นให้มานำเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เลขสามตัวมี หก ศูนย์หนึ่ง ห้าสองหนึ่งนะครับสองหาง ครับ แต่ว่าค่ะเฮาบ่มักที่เพิ่นจับคู่ให้ได้พี่น้องเด้อ หนึ่งกับสี่นี่หาตัวจับใส่เลยนะครับ เอามักสอบตัวใดก็จะลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ และที่สำคัญก็จะลืมนะครับพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข้า พี่น้องเนาะคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกับหวยซองเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะเลขเด็ดหวยซองเงินล้าน บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสี่เน้นที่หนึ่ง ครับก็มีศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์สี่สองสี่เจ็ดสี่แปดสี่ ครับเน้นก็คือพอแต้ม นี่ละไว้นี่ละพี่น้อง ครับส่วนเลขสามตัวก็หกศูนย์หนึ่งห้าสองหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม